โรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังขวิจิตร กลุ่มแม่ปิงบรรพตตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลตาขีด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั้งชื่อว่า โรงเรียนวัดตาสังเหนือ และเมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนวัดตาสังเหนือ เป็นโรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังขวิจิตร เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจำนวน สามสิบเก้า คน บุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด สิบเก้า ท่าน นำโดยผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวพัชราพรเอี่ยมสะอาด มีครูผู้สอนแบ่งออกเป็นครูระดับปฐมวัยและประถมศึกษา สี่ ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สอง ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอง ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา และพลศึกษา สอง ท่าน และบุคลากรสถานศึกษา สาม ท่าน โรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังขวิจิตร พัฒนาแนวทางการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ผ่านโมเดล I am เอส เอ็ม บี ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย บูรณาการนวัตกรรม และพัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืน ด้วยหลักการ หก องค์ประกอบสำคัญ โดยมีวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นตัวควบคุม ซึ่งการศึกษาในโรงเรียนขยายโอกาสสำหรับนักเรียนช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นรากฐานที่มั่นคง ไม่เพียงแต่ด้านวิชาการเท่านั้น แต่ต้องสามารถสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งในชุมชนได้ การจัดการเรียนการสอนที่นำเสนอนี้ จึงมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และการปฏิบัติจริง โดยมีเป้าหมายการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนม หนึ่ง ถึงม สาม ในโรงเรียนขยายโอกาส มีความจำเป็นต้องสร้างอาชีพที่มั่นคง และสอดคล้องกับวิถีชีวิตในท้องถิ่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน จึงไม่ใช่เพียงการจัดกิจกรรมเสริม แต่ถูกยกระดับเป็นปรัชญาหลักในการออกแบบโมเดลการเรียนรู้ เพื่อสร้างรายได้ หรือที่เรียกว่า Learn to Earn ซึ่งโรงเรียนมีการจัดทำกิจกรรมสร้างอาชีพให้กับผู้เรียนผ่านเศรษฐกิจพอเพียง คือการนำสมุนไพรจากแปลงเกษตร มาแปรรูปทำเป็นถั่วทอดสมุนไพร เพื่อมีเป้าหมายสูงสุด คือการสร้างผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ที่พึ่งพาตนเองได้ และเป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน โดยมีช่องทางจากเว็บไซต์ Learn to Earn เป็นช่องทางในการขายออนไลน์สินค้าของนักเรียน ที่ได้ช่องทางฝึกประสบการณ์สร้างอาชีพ เพื่อต่อยอดในอนาคตของผู้เรียน อีกทั้งกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ หรือตลาดนัดอาชีพนักเรียน ซึ่งทำหน้าที่เป็นเวทีสำคัญในการแสดงผลงาน และสร้างรายได้สู่สาธารณะ กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนใช้เป็นช่องทางจำหน่ายหลัก เพื่อทดสอบตลาด และรับข้อเสนอแนะจากลูกค้าจริง ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครอง และผู้ประกอบการท้องถิ่น โดยนักเรียนที่จบหลักสูตรม สาม จึงไม่ใช่เพียงผู้ที่มีวุฒิการศึกษา แต่คือผู้ประกอบการที่ยั่งยืนที่มีความสามารถในการสร้างรายได้ พัฒนาอาชีพของตนเอง และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของชุมชนตามหลักความพอเพียงได้อย่างมั่นคง โรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังขวิจิตร มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนในระดับขยายโอกาส ให้มีความรู้ ความสามารถในการฝึกทักษะ และสร้างอาชีพควบคู่ไปกับการศึกษาอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสามารถดำรงชีวิตและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสมบูรณ์